ในใจเราอะเราก็แบบอุ๊บ sorry ตกใจ แต่สิ่งที่เราเห็นคือเขามองหน้าแป้งแบบนี้แบบ แม่งแบบ NoManner ว่ะ เราก็รู้สึกโกรธอะว่าแบบเอากูขอโทษแล้วแล้วมึงจ้องแบบจ้องเอาเป็นเอาตายก็กะให้เขาได้ยินอะว่าแบบกูขอโทษแล้วมึงต้องการอะไร
ดิฉันไม่ได้ไปถลึงหน้าอย่างนี้ใส่เขานะคะ ไม่ค่ะ พี่หันไปมองหน้าเขา มองและจ้องหน้าเขา ไม่ตอบเขาด่าฉันทันทีเลยค่ะ No manners เขารู้ค่ะดิฉันเป็นคนไทย เขาตั้งใจด่าดิฉันเป็นภาษาอังกฤษ คุณแสงหมด คุณต้องการเติมแสง คุณไม่รู้จักคนอื่น คุณอย่าซี้ซั้วด่าคน
ดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นดราม่าเดือดสนั่นโซเชียลที่หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ค่ะหลังจากที่แป้งอรจิราย้อนเล่าดราม่าของเธอกับคู่กรณีสาวรายหนึ่ง และคำพูดที่หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นกับคำว่า NoManner ที่แปลว่าไม่มีมารยาทหรือไร้มารยาทจนกลายเป็นประเด็นในตอนนั้นค่ะ และเมื่อเธอออกมาเล่าย้อนกลับไปและขอแก้ข่าวกับเรื่องที่หลายคนเข้าใจผิดก็ดูเหมือนว่าดราม่าครั้งนี้จะระอุอีกครั้ง จนทำให้ทัวร์ลง ก่อนที่คุณเจนค่ะคู่กรณีเก่าของแป้งเนี่ยจะเปิดหน้าโพสต์สวนเดือดอีกรอบค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะ เกิดขึ้นไปแล้วเกือบ 3 ปี แต่วันนี้กลับกลายมาเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงในช่วงนี้ค่ะ หลังจากที่แป้งอรจิราย้อนเล่าเหตุการณ์ดราม่า NoManner ซึ่งเคยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะเมื่อปี 2565 โดยเธอเล่าเรื่องนี้ค่ะผ่านรายการของเธอเองในช่อง YouTube Ornjira'sTimeMachine EP 1 ซึ่งมีป้องณวัฒน์เป็นแขกรับเชิญใน EP แรกค่ะ โดยในคลิปนี้เนี่ยแป้งได้พูดถึงเหตุการณ์ NoManner อีกครั้งบอกว่ามีเรื่องขาปูหกใส่คุณป้าคนหนึ่งขอแก้ข่าวตรงนี้เลย ซึ่งเรื่องนี้เราไม่เคยพูดกับใครเลย และคุณป้าเขาก็ออกมาไลฟ์สดอธิบายเป็นช็อตๆ ฉันเนี่ยไม่ได้เหยียดหยามคนอื่น สามีเป็นคนสิงคโปร์แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว วันนั้นเนี่ยเราไปบุฟเฟ่ที่มีแต่ฝรั่งและคนจีน แล้วเราก็หันไปเห็น oops sorry เราก็ไม่รู้ว่าเป็นจีนหรือคนไทย แล้วคุณป้าเนี่ยเขาก็น่าจะใส่หน้ากากด้วยซ้ำถ้าจำไม่ผิด เราก็ไม่ได้มองไม่เห็นสายตาใดๆ แล้วก็ไม่ได้ทำแกงหก มันเป็นขาปูที่วางบนน้ำแข็ง พอเราคีบหนึ่งอัน ก็มีอีกอันลื่นหล่นลงมาโดนเสื้อเขา เราก็หันไปบอกว่า sorry ตกใจ แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยคือเราหันกลับไปก็เจอเขามองแรงกลับมาก็งงว่าต้องจ้องกูขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้จ้องแบบสงสัยว่าดาราหรือเปล่า เขาจ้องประมาณ 3 วิ เราก็หันไปเล่าให้เพื่อนฟังว่ามึง กูทำขาปูตกใส่เขากูขอโทษไปแล้ว แล้วเขาก็จ้องกูแบบนี้แม่งแบบ NoManner ว่ะเหมือนเล่าสู่เพื่อนฟัง เราก็โกรธอ่ะก็ขอโทษไปแล้วมาจ้องทำไม จ้องเอาเป็นเอาตายพูดกับเราก็ได้ เราก็แบบอีหยังที่เราพูดว่า NoManner เนี่ยเพราะว่าเราคิดว่าเขาไม่ใช่คนไทย เราก็เลยเผื่อให้เขาได้ยินเลยกะให้เขาได้ยินเลยแหละ ว่ากูขอโทษแล้วมึงต้องการอะไร เขาอาจคิดว่าทำไมเราไม่ยกมือขอโทษค่ะดีๆแต่เราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนไทยก็ขอโทษอีกครั้งแล้วกันซึ่งคุณป้าเขาก็หันมาเลยว่าคุณพูดถึงใครคะก็เป็นเรื่องเลยต้องการให้ได้ยินไงก็เลยเรียบร้อยก็ต่างกรรมต่างวาระเขาอาจจะมองในมุมของคนไทยเธอจะมา sorry อะไรกันแหละหรือเปล่าแต่ขอแก้ตรงนี้นะคะว่าไม่ได้คิดว่าเป็นคนไทยค่ะฟากของป้องณวัฒน์ค่ะก็บอกว่าเราอาจจะแรงในมุมของใครก็ได้เป็นเรื่องปกติขอโทษอีกครั้งแล้วกันอยากให้มันผ่านๆไปเนอะมันไม่ได้มีอะไรถ้าคุณป้าได้ดูอยู่ก็ไม่ต้องมาไล่ด่าคืนแล้วนะครับผมไม่เกี่ยวนะถ้ามีอะไรก็ไปที่แป้งเลยแต่งานนี้ค่ะคุณผู้ชมหลายคนเองก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานาเรื่องราวผ่านมาแล้วจะออกมาพูดถึงอีกทำไมเหมือนเอาดราม่ามาทำให้ตัวเองถูกด่าซ้ำหรือไม่โดยหลายคนเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นค่ะอาทิจริงๆเรื่องมันจบไปแล้วน่าจะปล่อยผ่านไปเห็นตอนนั้นขอโทษออกสื่อกันไปแล้วแต่ทำไมเอากลับมาพูดอีกทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนผิดที่ทำของหล่นใส่คนอื่นเขาก็ควรมีสิทธิ์โกรธมีสิทธิ์เคืองนะคะเพราะชุดขาวใครๆก็รู้ว่าเปื้อนและซักยากแล้วเขาทำแค่มองหน้าเราอย่างเดียวแต่เรากลับตั้งใจด่าเขาทั้งๆที่เขายังไม่ได้พูดว่าอะไรเราสักคำที่เราทำของหกใส่เขาด้วยซ้ำนะคะไม่เห็นต้องสนใจเลยว่าจะคนไทยหรือต่างชาติเพราะทุกคนคือคนเหมือนกันจะคนไทยหรือไม่จะคนชาติไหนก็ควรขอโทษแบบจริงใจอยู่ดีขอโทษเขาให้เขารับรู้ว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำเสื้อเขาเลอะจริงๆอันนี้ไม่เห็นด้วยกับคุณเด้อซึ่งก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวนี้ค่ะแป้งเนี่ยนำมาเล่าอีกครั้งจะกลายเป็นดราม่าระอุขึ้นมาทันทีค่ะเพราะหลายคนเองอยากที่บอกค่ะว่าก็แสดงความคิดเห็นกันไปแล้วก็ที่พีคไปมากกว่านั้นค่ะแล้วก็เดือดขึ้นไปอีกค่ะเมื่อทางคุณเจนคู่กรณีของแป้งอรจิราเนี่ยออกมาอัดคลิปสวนเดือดรัวยับกลางโซเชียลเลยทีเดียวฟังแล้วเนี่ยสะดุ้งแน่นอนค่ะโดยเธอบอกว่าเหตุการณ์ผ่านไปแล้วจบไปแล้ว2ปีจบไปแล้วออกมาพูดทำไมแสดงว่าแสงหมดต้องการเติมแสงพี่จะเล่าให้ฟังพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมมาเรียกพี่ว่าป้าได้ยังไงคะถ้าเรียกดิฉันว่าป้าแสดงว่าดิฉันแก่กว่าคุณแม่คุณถูกไหมคะแสดงว่าคุณ NoManner พี่พูดได้หลายภาษานะคะไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษภาษาจีนแมนดารินจีนกลางดิฉันก็พูดได้นะคะมาเรียกพี่ว่าป้าได้ยังไงข้อที่1ข้อที่2ดิฉันสวยสักขนาดนี้ถึงดิฉันจะเป็นป้าดิฉันก็แก่อย่างมีคุณภาพไม่ได้แก่อย่างไร้คุณภาพค่ะเขาบอกว่าเขาทำขาปูกระเด็นใส่ใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะแต่คือหอยนางรมหนักๆแล้วก็มีน้ำอยู่ในนั้นเขา sorry ทันทีจริงแต่ดิฉันไม่ได้ไปถลึงหน้าใส่เขานะคะฟังนะคะพี่หันไปมองหน้าเขาและจ้องหน้าไม่ตอบไม่ได้ค้อนใดๆนี้เล่ากี่ครั้งก็เหมือนเดิมและเขาก็ด่าดิฉันทันทีเลย NoManner พี่กะจะไม่ตอบโต้แล้วนะแต่ถ้าดิฉันไม่ตอบโต้เขาจะหาว่าดิฉันพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องคุณอยากมาคิดนะคะว่าในนั้นมีแต่ต่างชาติไม่คิดว่าจะมีคนไทยเลยตั้งใจด่าเป็นภาษาอังกฤษให้ได้ยินเขารู้ว่าดิฉันเป็นคนไทยตั้งใจด่าดิฉันเป็นภาษาอังกฤษเพราะเขาคิดว่าดิฉันฟังภาษาอังกฤษไม่ออกคุณประเมินคนอื่นตามไปว่าเขาฟังภาษาอังกฤษไม่ออกคุณตั้งใจด่าฉันเหตุการณ์เนี่ยจะผ่านมา3ปีแล้วมั้งเล่ากี่ทีก็เหมือนเดิมคุณแสงหมดคุณต้องการเติมแสงคุณอย่าซีซัวด่าคนอื่นอีก
เหตุการณ์ผ่านไปแล้ว2 ปีจบไปแล้วออกมาพูดทำไม จบไปแล้ว แสดงว่าอะไรคะ แสงหมดต้องการเติมแสง พี่จะเล่าให้ฟัง พูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิม น้อยแน่มาเรียกพี่ว่าป้าได้ยังไงคะ ถ้าคุณเรียกดิฉันว่าป้านะคะ แสดงว่าดิฉันแก่กว่าแม่ของคุณถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่างเงี้ยแสดงว่าคุณน่ะ no manners 你没有礼貌บอลอยเหมา พี่พูดได้หลายภาษานะคะ ไม่ได้พูดได้แค่ภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาจีนแมนดารินภาษาจีนกลางดิฉันก็พูดได้นะคะ มาเรียกพี่ว่าป้าได้ยังไง ข้อที่หนึ่งข้อที่สองดิฉันสวยสักขนาดนี้อ่ะดิฉันถึงจะเป็นป้าดิฉันก็ไม่มายเพราะอะไรรู้ไหมคะ ดิฉันแก่แบบมีคุณภาพ ไม่ได้แก่แบบไร้คุณภาพ เขาบอกว่าเขาทำขาปูกระเด็นใส่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ หอยนางรมค่ะ หนักๆนะคะ แล้วก็มีน้ำอยู่ในนั้น มีน้ำอยู่ในนั้น กระเด็นตกใส่พี่เป็นสีขาวใช่ไหมคะ เขาทันที sorry จริงหันกลับมา sorry ทันทีจริง ดิฉันไม่ได้ไปถลึงหน้าอย่างนี้ใส่เขานะคะ ไม่ค่ะ ฟังนะคะ พี่หันไปมองหน้าเขา มองแล้วจ้องหน้าเขา ไม่ตอบ แล้วหันกลับ ไม่ได้ค้อนใด ๆ นี่เล่าก็เหมือนเดิม อยากรู้ไปดูคลิปเก่า หันกลับเขาด่าฉันทันทีเลยค่ะ no manners พี่ก็คิดในใจ กะจะไม่โต้ตอบแล้วนะ แต่ถ้าเราไม่โต้ตอบ เดี๋ยวเขาจะหาว่าดิฉันพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง หรือฟังภาษาอังกฤษไม่ออก คุณอย่ามาพูดนะคะว่าในนั้นมีแต่ต่างชาติไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนไทยเลยตั้งใจด่าให้ได้ยินเป็นภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ค่ะ เขารู้ค่ะดิฉันเป็นคนไทย เขาตั้งใจด่าดิฉันเป็นภาษาอังกฤษ เพราะเขาคิดว่าดิฉันฟังภาษาอังกฤษไม่ออก คุณนึกว่าคุณประเมินคนอื่นเนี่ยต่ำไปว่าคนอื่นเขาฟังภาษาอังกฤษไม่ออก คุณหันไปคุยกับแฟนคุณว่า no manners ใช่ คุณตั้งใจให้ฉันได้ยินถูกต้อง อันนี้จริง คุณตั้งใจด่าฉัน ดิฉันไม่โต้ตอบคุณเลย และดิฉันก็ถามคุณว่า why you say others people no manners? You think other people don't understand what you say? You ก็บอกเปล่า ไม่ได้ด่า คุยอยู่กับเพื่อน ให้ฉันเล่ากี่ทีฉันก็เล่าได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมา2ปี จะเข้าปีที่3แล้วละมั้ง คุณแสงหมด คุณต้องการเติมแสง คุณไม่รู้จักคนอื่น คุณอย่าซี้ซั้วด่าคน คุณไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ถูกไหมคะ คุณอย่าซี้ซั้วว่าคนนั้นคนนี้ แล้วทุกๆคนตามหาพี่ให้พี่ออกมาพูด ดีเลยค่ะ ไหนๆพี่ออกมาพูดแล้วพี่ก็จะพูดในสิ่งที่ทุกคนอาจจะลืมไปแล้ว เราก็จะมาพูดอีกครั้งหนึ่ง
นอกจากนี้ค่ะทางคุณเจนคู่กรณีเก่าของแป้งอรจิราก็ยังออกมาอัดคลิปพูดคุยแสดงความคิดเห็นอีกค่ะว่าคำว่าป้าเนี่ยไม่ใช่คำหยาบแต่ฟังออกว่าเหยียด ถ้าพี่แก่กว่าเขาสัก 20-30 ปีไม่เป็นไร ถึงฉันจะ 56 ก็ไม่ได้ดูแก่กว่าเขาขนาดนั้น เพราะฉะนั้นคำว่าป้าคือการเหยียดเหยียดผิวเหยียดเพศเหยียดชั้น ถ้าเขาเรียกฉันว่าคุณพี่วันนี้เขาไม่ต้องมาเจอกัน คุณเจนค่ะก็ยังได้มีการตอบคำถามชาวเน็ตอีกค่ะว่าถ้ากลับกันถ้าตัวเธอเป็น DARA จะทำอย่างไร เธอก็บอกว่าก็อย่างที่พี่ทำขอโทษนะคะ เจ็บไหมคะ ให้พี่ส่งซักให้ไหมคะ พี่ขอโทษจริงๆนะคะ เขาจะเด็กกว่าพี่ก็ยกมือไหว้เขาได้นะ ขอโทษจริงๆนะ พี่ขอโทษนะ นี่คือฉัน
คำว่าป้าไม่ใช่คำหยาบแต่ฟังออกว่าเหยียด เพราะอะไร ถ้าพี่แก่เขาสัก30หรือ20เนี่ยเรียกฉันป้าเนี่ยฉันก็ ไม่เป็นไร ถึงฉันจะ56แต่ฉันดูไม่ได้แก่กว่าเขามากมายก่ายกองจนป้านะ เอาถูกไหมเพราะฉะนั้นเรียกป้าไปว่าอะไร racist เหยียดผิวเหยียดเพศนี่เขาใช้ว่า racist เหยียดฉัน เป็นดาราเท้าไม่ติดเอาแหมไปว่า ถ้าเขาเรียกเราคุณพี่อะนะวันนี้ก็จะไม่ต้องเจอกันเราก็ไม่ต้องมาพูดมันกับการดาราเขาโดนแบบพี่เป็นยังไง ถ้าดาราพี่กระเด็นใส่เขาก็อย่างที่พี่ทำไงคะขอโทษนะคะเจ็บไหมคะชุดเลอะไหมคะให้พี่ส่งซักให้ไหมคะพี่ขอโทษจริงๆนะคะ เขาจะเด็กกว่าพี่ยกมือไหว้เขาได้นะยกขอโทษจริงๆนะคะพี่ขอโทษนะนี่คือฉัน ไม่เชื่อหรอกไหมฉันทำให้เธอเจ็บสักนิดนึงสิดูฉันจะตามไปขอโทษกี่สิบครั้ง ทุกคนที่เคยเห็นพี่เขารู้ว่าพี่เป็นคนยังไง
ซึ่งหากย้อนกลับไปค่ะเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2565 ในตอนนั้นก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นประเด็นดังที่หลายคนติดตามกันไม่น้อยค่ะกรณีที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนี่ยได้ออกมาเล่าเรื่องราวที่ตนเองไปรับประทานอาหารที่โรงแรมหรูย่านใจกลางกรุงขณะตักอาหารเจอดาราสาวพูดคุยเล่นกันจนอาหารที่ดาราสาวตักนั้นกระเด็นหล่นโดนเสื้อสูทของเธอซึ่งชุดที่เธอสวมใส่อยู่เป็นสีขาวทั้งชุดหลังจากนั้นค่ะดาราสาวได้พูดว่า sorry แต่เธอเนี่ยไม่ได้ตอบอะไรทำให้ดาราสาวพูดต่อว่า NoManner ซึ่งก็แปลว่าไม่มีมารยาทค่ะทำเอาเจ้าตัวทนไม่ไหวต่อว่าเป็นภาษาอังกฤษกลับและทำคลิปเล่าเรื่องผ่าน TikTok ค่ะพร้อมระบุว่าดาราคนนั้นมีชื่อเล่นอักษรย่อปอปาชื่อจริงอักษรย่อออ่างค่ะก่อนที่ชาวเน็ตจะตามไปถล่มโซเชียลของนักแสดงสาวแป้งอรจิราแหลมวิไลให้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ค่ะ โดยหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวเองก็ได้โพสต์ข้อความขอโทษคู่กรณีแล้วก็ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านอินสตาแกรมโดยระบุว่าแป้งขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2565 ที่ผ่านมาที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งได้ก่อให้เกิดความรู้สึกไม่ดีต่ออีกฝ่ายและตัวแป้งเองแป้งขออนุญาตอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นในมุมของแป้งนะคะในขณะที่ตักอาหารอยู่แป้งได้ทำอาหารตกถูกอีกฝ่ายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจและเนื่องจากตอนนั้นสถานที่คือโรงแรมซึ่งแขกส่วนมากไม่ใช่คนไทยแป้งเลยขอโทษไปเป็นภาษาอังกฤษตามสัญชาตญาณและเข้าใจไปว่าอีกฝ่ายซึ่งในขณะนั้นสวมหน้ากากอนามัยอยู่อาจไม่ได้เป็นคนไทยโดยหลังจากที่แป้งได้ขอโทษไปแป้งสังเกตว่าอีกฝ่ายแสดงท่าทีไม่พอใจต่อการขอโทษของแป้งซึ่งตอนนั้นแป้งยอมรับว่าตกใจกับท่าทีที่อีกฝ่ายได้แสดงออกมาจึงได้เล่าเรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้นให้เพื่อนของแป้งฟังซึ่งอยู่ด้วยกันตอนนั้นพอดีโดยขณะที่เล่าให้เพื่อนฟังนั้นแป้งยอมรับว่าแป้งได้พูดคำว่า NoManner กับเพื่อนออกไปจริงๆโดยในส่วนนี้แป้งยอมรับผิดที่โดนตัดสินและควรทำความเข้าใจท่าทีของฝ่ายตรงข้ามก่อนซึ่งแป้งต้องขอโทษในส่วนนี้อีกครั้งค่ะและแป้งเองจะระมัดระวังการกระทำของตัวเองให้มากขึ้นในอนาคตค่ะลงท้ายว่าแป้งอรจิราวันที่ 14 กันยายน 2565 ค่ะ เอาละค่ะก็เรียกว่าเป็นดราม่าที่คนกลับมาพูดถึงอีกครั้ง ซึ่งหลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของแป้งอรจิราเอง จะมีการออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือไม่ต้องรอติดตามกันค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ